<coughs> ครับ กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ มาเบิ่งความดกของบักสีดานะครับ อันนี้หลังจากแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ ผมก็คล้ายๆ บ่ต่างกันกับทำสาวนะครับ แต่มันก็เหลือกิ่งอยู่นะครับ อันที่เป็นกิ่งผมเก็บไว้ตอนเนาะ ตอนนี้ก็ติดลูกแล้วนะครับ ติดลูกแล้ว หลังจากผ่านเวลาไปนะครับ นี่ค่อนข้างดกเลยนะครับ ร่วงน้อยลงนะครับ นี่นะครับ ร่วงน้อยลงแล้วครับ ช่วงที่เพิ่นเอิ้นแฝดแฝดแฝดหยังทั้งหลายแหละนะครับ แต่มันบ่แม่นดอก <laughs> นะครับ มันเป็นเรื่องปกติของฝรั่งนะครับ นี่นะครับ ความดกของเขานะครับ ต้นนี้หลายนะครับ อายุตอนนี้ก็ราวๆ 2 ปีแล้วนะครับ ต้นฝรั่งนะครับ หลังจากที่ผมอันนั้นไป ช่วงนี้ก็สิห่อนะครับ เดี๋ยวห่อ พอห่อเสร็จแล้ว ซุมนี้ก็สิตกประมาณช่วงหน้าร้อนนะครับ ช่วงหน้าร้อนประมาณเมษาจั่งสิได้เก็บนะครับ ประมาณเมษา เดือนนี้เดือนกุมภานะครับ กุมภาประมาณเมษานะครับ สิ้นเดือนมกราพอดีนะครับ สิ้นเดือนมกราพอดีนะครับ ประมาณเมษาจั่งสิได้เก็บนะครับ ความดกของบักสีดานะครับ นี่ครับ ยามไป อันนี้เป็นหงเป่าสือนะครับ ตอนนี้ปลูกรวมๆ แล้วราวๆ 350 ต้นนะครับ ราวๆ 300 กว่านะครับ นะครับ บางต้นนะครับ บางต้นก็สิบ่ค่อยนั่นปานใดเนี่ยครับ บ่ค่อยติดลูกนะครับ มีแต่กิ่งสิ คือจั่งซี้นะครับ เป็นกิ่งนี่ต้นเดียวกันนะครับ กิ่งนี่มันก็บ่มีนะครับ บ่มีดอกนะครับ นี่เห็นบ่ บ่มีดอก บ่ติดต้นเลยบางกิ่งนะครับ บางกิ่งก็สิติดนะครับ ผมก็พอใหญ่มากสิ ผมก็สิเด็ดนะครับ เด็ดยอดออกนะครับ เดี๋ยวเพื่อที่ให้มันแตกนะครับ เพื่อที่สิให้มันแตกออกมาเฮ็ดเป็นรุ่นต่อไปนะครับ เฮาก็สิมีอีกนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่ง รอเพิ่นแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ถ้าเฮาปล่อยไปเรื่อยๆ มันก็สิยาวไปเรื่อยๆ นะครับ ดีสำหรับกลุ่มที่ใช้ตอนขายนะครับ เพิ่นตอนขายเพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้นะครับ ตอนขายเพิ่นก็สิปล่อยยาวๆ ไป พอมันได้ระยะหนึ่งนะครับ เพิ่นก็สิไอ้นั่น เพิ่นก็สิตอนนะครับ ผมก็สิเด็ดยอดออกนะครับ เพราะว่าเก็บไว้มันก็บ่มีประโยชน์หยังนะครับ ต้องเด็ดยอดออกเพื่อที่สิให้มันแตกออกมาใหม่นะครับ จั่งซี้มันติดแล้วนะครับ นี่ จั่งซี้มันติดแล้ว มันห่างมาไกลแล้ว ผมก็สิเด็ดยอดออกนะครับ เดี๋ยวให้มันแตกออกมาเป็นรุ่นต่อไปอีกนะครับ ใจว่าอยากเฮ็ดให้มันไอ้นั่นครับ ใจว่าอยากเฮ็ดให้มันออกเป็น บ่ออกเป็นรุ่นนะครับ ออกมาเรื่อยๆ นะครับ แกก็อยากเฮ็ดให้มันออกมาเรื่อยๆ นะครับ นี่ผมก็ไล่เด็ดยอดออกนะครับ มีเวลากับมันแน่นะครับ ของผมก็มีเวลาช่วงบ่เกินเที่ยงนะครับ ที่อยู่กับเกษตร อยู่กับบักสีดานะครับ หลังจากนั้นผมก็สิไปหาเงินนะครับ <laughs> ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายก็สิไปวิ่งนะครับ ไปแล่นตลาดนัดนะครับ ได้อิหยังไปขายอยู่สวนก็เอาไปนะครับ บักสีดานะครับ มีก็เอาไปนะครับ ไปขายนะครับ อันนี้ผมขายเองนะครับ โลละ 50 บาทนะครับ ให้ถุงไปขายนะครับ เอาให้เลือกบ่ได้ ถ้าเลือกโล 80 นะครับ เดี๋ยวได้หน่วยงามๆ กันนะครับ หน่วยงามๆ ผมก็สิไปกองนะครับ กองแล้วก็ขายเป็นโล โล 80 นะครับ พวกในถุงก็สิเฮ็ดเป็นถุง 50 บาทจั่งซี้นะครับ ถุง 50 บาท แต่ก็สิประมาณโลหนึ่งคือกันนะครับ นี่จั่งซี้นะครับ อาจสิมีติดลูกแน่ บ่ติดลูกแน่ อันนี้คือร่วงนะครับ นี่ อันนี้คือร่วงนะครับ แกก็สิร่วงออกมานะครับ ซุมติดก็หลายนะครับ ติดหลายก็ร่วงนะครับ อันนี้เป็นอิหยังก็ กิมจูแดงเบอร์ 3 นะครับ นี่ อันนี้เป็นกิมจูแดงเบอร์ 3 นะครับ นี่ที่ผมเด็ดออกมานะครับ นี่ อันนี้ที่เป็นไอ้กิมจูแดงเบอร์ 3 มันนะครับ อันนี้ผมเด็ดออกมา มันก็สิเป็นมีตาออกมาใหม่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ มันก็สิมีตาออกมาใหม่เรื่อยๆ มันก็สิกลายเป็นรุ่นต่อไปนะครับ เนี่ยครับ อันนี้กิมจูแดงเบอร์ 3 นี่มีต้นเดียวนะครับ ผมเอามาซ่อมนะครับ เอามาซ่อมแทนตอนนั้นนะครับ มันก็เลยจำได้นะ <laughs> มีต้นเดียว นี่ครับ หงเป่าสือนะครับ ค่อนข้างดกเลยทีเดียวนะครับ นี่ พอเด็ดยอดนะครับ นี่ของผมเด็ดยอดออกมา เพราะมันติดนะ ผมก็เด็ดยอดออกมา มันก็สิ นี่ตรงนี้มันก็สิเป็นตาดอกนะครับ นี่ เป็นตาดอกออกมานะครับ เป็นตา บ่แม่นตาดอก ตากิ่งออกไปนะครับ มันก็สิแตกยอดออกมานะครับ นี่ แตกยอดออกมา แล้วก็มีหน่วยอยู่ข้างล่างนะครับ แตกยอดออกมา ประมาณ <coughs> ถ้าเป็นหน่วยแล้วจั่งซี้นะครับ นี่ เป็นหน่วยแล้วจั่งซี้นะครับ ผมก็สิเด็ดยอดออกนะครับ นี่ ประมาณจักสามคู่ใบขึ้นไปนะครับ เด็ดยอดออกเลยนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็สิแตกออกมาใหม่ เฮ็ดเป็นรุ่นต่อไปนะครับ คล้ายๆ กิมจูนะครับ คล้ายกิมจูเลย <coughs> จั่งซี้ แตกต่อไปนะครับ ก็สิเด็ดยอดออกนะครับ พยายามเด็ดยอดออกนะครับ อันนั้นเพิ่นก็สิไล่นี่ครับ ต้นนี้ก็ดก ดกแฮงนะครับ ดกทุกต้นนะครับ ความดกนะครับ ดกทุกต้นเลยนะครับ อันนี้ยอดนี่ครับ พอผมเด็ดนี่ครับ ยอดมันก็ออกมาใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่ตัดนะครับ นี่ตัดนี่ยอดมันก็สิแทงออกมานะครับ เป็นสามแยกนะครับ นี่เฮาตัดมันก็สิแยงออกมา ดอกมันก็สิป่งออกมาใหม่เรื่อยๆ นะครับ ถ้าเฮาบ่แต่งกิ่งนะครับ ฝรั่งเฮาก็เป็นต้นไม้ที่ต้องแต่งกิ่งตลอดนะครับ พอหมดรุ่นแล้วก็ต้องแต่ง แต่ง แต่งไปเรื่อยๆ ตัดหน่วยออกนะครับ ช่วงเก็บหน่วย ถ้าเฮาตัดไปนำแฮ่งดีนะครับ มันแฮ่งสิโป่งยอดได้ดีนะครับ เนี่ยครับ ดอกเยอะเลยนะครับ ติดหน่วยหลายนะครับ คู่นี้ ชุดนี้มีอยู่80ต้นนะครับ มี80ต้นนะครับ ชุดนี้ นี่ครับ นี่เพิ่งกระแตงนะครับ อันนี้เป็นเฟิร์นนะครับ เฟิร์นมีอยู่2ต้นนี่ครับ มีต้นนี้ครับต้นนี้นะครับ เฟิร์น2ต้น เดี๋ยวสิได้ตอนทิมไว้นะครับ นี่ ผมก็ตอนทิมไว้แล้วนะครับ เพื่อเอา บ่ขายกับขยายนะครับ ต้น50 บาทนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ช่วงประมาณเมษานะครับหน้า เมษาหรือพฤษภานะครับ ช่วงเข้าหน้าฝนพอดีนะครับ น่าจะได้นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อเข้ามาจองได้นะครับต้นละ50 บาทเองนะครับ กิ่งตอนนะครับ นี่มีตะล่ำใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ลำใหญ่ๆปลูกลำใหญ่ๆได้เปรียบนะครับสังเกตเบิ่งนะครับ ที่ผมเคยปลูกนะครับแต่ของผมปลูกของผมเองนะเป็นต้นที่บ่ค่อยงามดอกนะครับ ต้นเหลือๆจากที่ผมขายออกนะครับนี่พวกกิ่งตอนของผมนะครับ เหลือๆจากที่ผมขายออกนะ ขายออกนี่ก็ติ้งเพิ่นก็รูดใบออกให้มันบางจักหน่อยนะครับ มันจังช่วงนี้มันมีน้ำค้างนะครับ แล้วก็มันก็สิมีเรื่องพวกล่านะครับ พวกล่า มานำน้ำค้างพวกศัตรูมันหลายนะครับเฮ็ดให้หน่วยลายนำนะครับ ช่วงนี้ก็ห่อไว้จักหน่อยนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ ถ้าไผมีนะครับ เฮาก็ต้องห่อให้มันไวๆจักหน่อยนะครับเพราะกระสั่น ห่อแล้วบางหน่วยก็ร่วงคือกันนะครับ แต่บ่กระสั่นก็มันก็สิหน่วยลายนะครับ เอาบ่ค่อยอยู่นะครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อันนั้นนะครับ นี่พวกเฟิร์นนะครับ เพราะเฮาเล่นพวกของปลอดสารทั้งหลายแหละนะครับ <coughs> ฉีดดูๆครับ มันจังสิบ่ขึ้นนะครับ พวกมดพวกหยังมันขึ้นนี่บรรยากาศตอนเช้านะครับ6 โมงกว่าๆนะครับ6 โมงเกือบ7 โมงแล้วนะครับ น้ำในคลองก็แห้งแล้วนะครับ นี่ นะครับ ในคลองก็แห้งแล้วนะครับ น้ำแห้งไวๆนะครับ เพราะว่าไอ้ผมเอาออกมาหดต้นไม้เพราะว่าปีที่แล้วนะครับ ผมเพิ่งมาอยู่ได้2 ปีเนาะปีนี้ปีที่2 2 ปีกว่า นะครับ เพราะว่าน้ำอยู่นี่มัน คลองอยู่นี่ มันบ่อยู่น้ำนะครับ ผมก็เลยพยายามใส่น้ำให้มันหมดคลองนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้ก็แห้งถิ่มไปซื่อๆเสียดายน้ำนะครับ ช่วงนี้ผมก็เอาน้ำมาตักเอากระบวยมาตักหดเอานะครับ ตักหดเอาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำสิหมดบ่อเนาะ แล้วแต่พื้นที่ของผู้ใดนะครับ ตอนนี้ขยายไปเรื่อยแล้วนะครับ ขยายตอนนี้ราวๆ350ต้นนะครับ ปลายปีนี้น่าจะบูมกว่านี้น่าจะมี ผลไม้หลายบักซีดาออกหลายกว่านี้นะครับ แล้วก็เป็นปีหน้านะครับ อดสาเอาอีกปีหนึ่งนะครับ ปีหน้านะครับ เป็นปีหน้านี่ก็ผมก็สิ ปล่อยบักซีดาได้เต็มที่นะครับ อาจจะมีเก็บได้ตลอดปีนะครับ350ต้นนี่นะครับ ลอง เดี๋ยวสิลองเบิ่งนะครับ ว่าสิเฮ็ดจังไดผมก็อยากขายตลอดปีคือกันบ่ว่าสิเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนะครับ12 เดือนนี่ก็สิพยายามอาทิตย์หนึ่งออกจัก2มื้ออิหยังประมาณจั่งซี้นะครับ ได้แฮ่งดี แฮ่งได้มื้อละ 10 โลแฮ่งดีนะครับ สิพยายามเฮ็ดจั่งซั้น ให้เก็บไปเรื่อย ห่อไปเรื่อยนะครับ เก็บไปเรื่อย ห่อไปเรื่อย เพื่อที่สิให้เฮามีขายได้ตลอด เฮามีเงินเข้ากระเป๋าตลอดนะครับ เพราะว่าจั่งใดผมก็ออกตลาดนัดซุมื้อนะครับ แต่ตลาดนัดผมก็เป็นพวกขายพวกบ่เกี่ยวกับเกษตรนะครับ แต่ผมก็มีพวกของเกษตรไปขาย พวกของอยู่สวนไปขายนะครับ บ่ว่าสิเป็นกล้วยนะครับ กล้วยไปขายก็ได้หวีละ 20 บาท 30 บาทนะครับ กล้วยนะครับ บักหุ่งนะครับ บักหุ่ง 100% เลยที่ผมเอาไปขายก็คือเป็นบักหุ่งสุกนะครับ เป็นบักหุ่งสุกมันสิขายง่าย ของฮอลแลนด์หรือพันธุ์อิหยังก็ตามนะครับ ว่าแต่มันสุกผมก็เอาไปขายนะครับ ขายก็ได้อยู่ประมาณลูกละ 20 บาท 30 บาท 50 บาทนะครับ เอาไปทีหนึ่งก็แล้วแต่มันสุกเนาะ หน่วยสองหน่วยผมก็เอาไปขายนะครับ อย่าไปว่ามันหน่อยนะครับ อย่าไปว่ามันหน่อยหรือมันหลายอิหยังจั่งใดนะครับ พยายามเก็บไปขายเรื่อยๆนะครับ ปนปะปนกันไปนะครับ ซุมื้อนี้รายได้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ ได้อยู่หลักพันนะครับ สมัยแต่กี้ไปขายของก็ได้อยู่ประมาณ 500 นะครับ แต่สูงสุดก็จะประมาณ 500 600 นะครับ ขึ้นพันนี่ดีใจหลายนะครับ ขายของใหม่ๆนะครับ ช่วงนี้ก็หลักพัน 2,000 3,000 แน่นะครับ มันสิมีอัปเกรดของเจ้าของไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่การพัฒนาของเฮานะครับ ว่าสิหาเงินได้จั่งใดนะครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เอามาอวดสวนซื่อๆ <laughs> นะครับ เอามาอวดสวนซื่อๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาชมนะครับ เข้ามาฟังนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ